ฟุ้งรักเฮปปี้ นางเอกละครบู๊ถูกแฟนหนุ่มเซอร์ไพรส์ขอเอแต่งริมทะเล เป็นนักแสดงที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีสำหรับแพร แอมมอรีสังกัดช่องเจ็ดและละครที่เล่นส่วนใหญ่จะเป็นละครแนวบู๊ล่าสุดเมื่อวันที่วันที่หนึ่งเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เอมี่ กอรี่ประทุม ได้โพสต์คลิปแสดงความยินดีกับเอเอพร เมื่อเธอถูกแฟนหนุ่มขอเอแต่งงาน โดยโพสต์นี้ระบุข้อความว่า and she said yes finally คบกันนาน จนแบบ ถ้ายังไม่แต่ง จะป่าละ congratulations guys love you with my whole heart as Lin Pro Tum at p ขีดล่าง Emery ท่ามกลางการแสดงความยินดีจากเพื่อนดารามากมาย ไม่ว่าจะเป็นธัญญา ธัญญาเรศ คอมเมนต์ว่าว้าว ลีเดีย คอมเมนต์ว่า congratulations ตุ๊กลูกอ คอมเมนต์ว่า ยินดีด้วยนะคะอา น่ารักมากเลยค่ะ และโม ออมีนา คอมเมนต์ว่า congratulations ค่ะฝรั่ง